ชีวิตน้องกอริ
ค่ะ
นะฮะนึกว่าเป็นเพลงหยังนึกว่ามันเสี่ยวเพลงคาราบาวมาเล่นจังไดก็ว่าเพลงเพื่อชีวิตมันนะบักเบ้ารุ่นน้อง
ค่ะ
นะครับเพลงของผู้ใดก่อนเฮ้อกอริไอ้เอาล่ำเพลงของผู้ใด
ดอกละดวงมาได้อันนี้ก็ควักที่เห็นดอก
ดอกรักดวงมาลา นะครับ
บ่ที่บอกว่าไปก่อนเด้อไหมไป
เออไปซะไปลาไป
เออ เดี๋ยวอัน
ไม่มีน้ำหูน้ำตาน้ำดอกไปโลดลาไป
คือออกฟังออกมาคือได้ขนมแล้วอกอริก็ได้แล้ว
ค่ะ
ผู้ใดเป็นคนเอามาให้สิเนี่ย
นี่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 
มีสามคนยืนอยู่ทั้งเวทีแหม
หาเทียนนี่ดี
เอ
นี่เออ
อข้าวัดสว่างไงเนาะ
กูก็บอกเอาจนได้อีนี้อะเนาะ
ข่อยกับเบิ้งแล้วเบิ้งอีกข่อยกำลังสิกินกาแฟสนอกว้าผมไม่ยังกินกับกาแฟสนอก ครับ ครับผมก็ได้ยินโอ้ผมก็ได้ยิน เสียงไอายเบาไว้ล่ะ นะโอ้บังพูล่าพูล่า
เออนั่น
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของแท้ หัวเราะที่หลังดังกว่าเด้ออีหลาเด้อเจี๊ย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 นะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่สาวเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่แหละพูดสีดวงดีอย่าลืมครับพี่น้องครับย่างเขามาแล้วผู้ใดมีไปมีไปไปซื้อไปกระทิ่งแดงไปซื้อหรือยังครับ
ค่ะ
ยังเหรอ
เอายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
ไปเลยครับตอนนี้ครับนะฮะไปเลยครับตอนนี้นะฮะขวดละสิบบาทเท่านั้นนะครับคุณมีลุ้นของรางวัลนะฮะเป็นทองคำมูลค่ากว่า
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะจ๊ะนะครับเดี๋ยวเสียว่าโอ้ยบัตรคู่อื่นคือได้บัตรข่อยคือบ่ได้แม่นเราเจ้าบ่ซื้อสิมาได้น้ำหยัง
แมนค่ะ
แม่นบ่เอาบัดนี้บ่หลายใหญ่ห้างเบิ่งของสวยๆงามๆผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ล่ำทาสวยล่ำทางามล่ำเป็นทาพร้อมเพียงเฮียงหนากันกับผ่านไปแล้ว
ค่ะ
บัดนี้เดี๋ยวเราก่อนลี
แม่นหยังค่ะ
เอาก็สิปล่อยซั่นตัว
ไปงูติ๋วเลย
เอา ขับงูบ่แล้ว
เขาบอกเป็นตาย่านไปนาเจ้
เบิ่งแล้วคือหัว เอาเบิ่งงูบ่งูก็ให้เบิ่งยางออกมาให้เบิ่งนะครับเอาพบกับทีมพ่อพญาครับเชิญครับเชิญครับนี่คุณปานเทพนะฮะส่งตรงจากเมืองอุบลนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้จุ้ยนะฮะจุ้ยเฉลิมพงศ์นะครับผู้ใดเป็นแฟนครับมาอีกแล้วไอ้ แถวนั้นก่อนแถวนั้นก่อนเลย ย่างไปก่อนเลย หน้าตาดีก็ต้องโบ้หลายดอกเจ้าเจ้าหน้าตาดีอยู่แล้ว
ได้ทุกคนบ่เนาะขนมเนี่ยเนาะ
เออ แต่ขนม
บ่แน่เด้บ่แน่เด้
หน้าตาบดีต้องทำใจนะฮะเราหน้าตาดีเรายังมายิ้มมาจากท่านพวกเจ้าหน้าบูดเจ้าก็ไม่แล้วบางคนเรายิ้มมาทั้งเศร้าอยู่
ว่า
จูบซ่าบางเว้นเนี่ยเนาะ
โอ้ยบ่แม่น
<laughs>
เป้าไปตัวทิพย์ตัวเนี่ย
โอ้แบ่งเลยเว้ย
บ่ได้สูบบ่เอา
ที่ว่าข้อโตซะบอกคือให้บ่ครบ
เอาวันไหนจะมีเขาไปแบ่งกันกินเอานะเพื่อนเอามาเป็นลังหนึงผลละเอาบัดนี้น้องกอลี่เขาสิร้องเพลงบ่บ่เนี่ย
อ่า อ่า เอาส่งความสุขพี่น้องให้กับทีมพอพญาเริ่มต้นที่พระเอกจุ้ยเฉลิมพงษ์
เนี่ยร้องเพลงเป็นอยี่บ่เนี่ย
แต่งสาสิทามั่ง
เนี่ยคนเนี่ยร้องเพลงอ่ะ
สุดยอดเลยเด้นี่
คมคมไปละ
อันว่าร้องเพลงเป็นก็สิบ่ได้ไปภาพไปเบิ่งค่ายเพลงซะ
ขอ อวยพร ให้แก่น้อง
นี่แม่ผู้ร้อง
น้อ
ผู้ร้องอยู่พี่เด้
บัตรเข้าปองงานวิวาห์ เฝ้าแต่งสาเฝ้าป่ามา พี่สิคอยบัดยามห่าง เอาผัวนอนนอเคียง ข้าง ใช้สิคอยดอกลมแซว ตามใจเพิ่นสายแล้วเด้อสองแก้วพ่อแม่นาง เฝ้าแต่งสา แล้วเฝ้าห่าง เฝ้าป่าเพิ่นมาไว้ไว้ กระดังงาล้นไฟ ละเพิ่นว่าหอมเด้อนางน้อง ละเพิ่นว่าหอม เด้อนางน้องเด้อนางน้อง
เสียงดีอีหลีอ่ะสุดๆจะบาดนะพี่น้อง
พี่น้องที่อยู่ภายนอกค่ะรู้สึกว่าจองตั๋วเดินในเขามาเลยค่ะเด้ออีกสักครู่พบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากทีมงานคำผุนร่วมมิตรค่ะ
โอ้นอนางนอนางพอถึงวันนองวันนองกินดองบอนไทยถึงวันนองกินดองบอนไทยที่ทำใจบ่ได้เอาซ่อนหน้าตางมองแขกพี่น้องอาถุงลาบเอาเธออยู่น้ำทางเดี๋ยวเมื่ออย่างลีลาทางคนอายก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวทางคนอายก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวเสียงของยาวก็เธอและเขาแล้วนั่นแม่มาย้ำมือเศร้าอาจารย์แบบมือทุ่งประเพณีให้มุ่งหมู่ชาวบ้านย้ำถึงนั้นขึ้นเวทีขึ้นซื้อคนโต๊ะจีนลือมาบ้านอีแม่นาง หมดทางหมดสิ่งทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างจ้องดูแสงไฟตอนค่ำผู้คนหลับไหล อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าตาเธอ สีครีมชุดวิวาน้องใส่ อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าใน ตาให้มันบอดทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม โอ้ยพอสังเธอลอยหน้าตาโอ้ยพอสังเธอลอยหน้าตาขอคุณไปห่างละมาลีพิสิรอไฟกระจอเราเสร็จเด่นเขากะบ้าบุญของเฮาหาเป็นไปได้บุญทำไว้ย่อยให้จงย้อนบุญทำไว้ย่อยให้จงย้อนขออวยพรในเจ้าและมือเศร้าให้ดาผัว ตัดบัวยังตัดไม้ขาดเป็นโรคประหลาดอยู่ในหัวใจเมื่อเธออยากผัวมาวันไหน จะยกตัวพี่ให้ครอบครองสา เธอเอ๋ยแต่งงานนี้จากมันเป็นเพราะหากว่าพี่จนทุก อันใจตั้งแต่ละเมอเมื่อนอนฝันอีกสองสามวันแล้วให้เจ้าป่า ตัวมา
นี่พูดสิฟ้านี่เต้นอยู่นี่
ป่ามาลันวันใดกะซาป่ามาลันวันใดกะซาเวลาบักจะขอลางใส่เมาว่าแต่เจ้าอันยังคิดถึงไหมว่าแต่เจ้าอันยังคิดถึงไหมป้าพอมาวันไหนพี่ชายสิคอยรอ พี่สิคอย อีนางน้องอีนางน้อง
พบกับหน้าร้อนหน้าหวานนะฮะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ดินแดงวอริร่วมมิตร
ตอ แล ใจพันแปร ง่ายๆหลอกลวงมาแล้วมากมายพี่นี้เป็นคนชายกี่เท่าไหร่นอนา สั่งคนตอแลหลอนแน่ๆคนที่รัก มันปวดใจนักเพราะรักพาใจมองมาตายจริงๆตายจริงๆแล้วทำไมแยกทางเธอเชื่อนางตอแลขี้โก จงใจสร้างเพราะเป็นหนทางสุดใจเท่าไตจงใจสร้างเพราะเป็นหนทางสุดใจเท่าไตไปยังทำที่ใดใจเจ้ากระดังลิงน้ำก็กิ้งบนแผ่นใบบอนตอนนี้คือใจนางสร้างตอแลแท้ ตอ แล ใจพันแปร เป็นเออ เชื่อเธอฉันต้องนอนกำกืนเลิกไว้ชายอื่นโดยไม่ซ้ำหน้ากัน บอกความสั่งสั่งเธอเห็นฉันดังเปรียบเหมือนรองเท้าก็คู่นี้เช้าคู่นี้เก่าตอนทิ้งไปพัง สมองของเธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวันเพราะคนตอ แล เป็นคนแพ้กันนั้นนั้นไปแห้งเสน่ห์ห่วงเป็นคนแพ้กันนั้นนั้นไปแห้งเสน่ห์ห่วงแล้วก็ไปวางวางเอ้ยสั่งเจ้าอีหลีเศร้าเดี๋ยวนี้พร้อมบ่เจ็บลายบัดสิใส่เกินการสิบ่มีทางแก่ผู้หญิงตอแลออแอลื่นเหมือนปลาไหล ผู้ชายคนไหนจะไม่ได้ควงกับหล่อน สมองของเธอหนักกว่าจราจรชนกันวอนรถวิ่งมาหลายทางชนกันวอนรถวิ่งมาหลายคัน ขอบคุณค่ะ
กล่อมนางนอน ขนาดว่าท่านลอกก็ได้รางวัลหลายปานนั้นเบิ่งเล่าสินอน แปดแสน
รักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขันนอนหนุนตังสารสายสัมพันธ์สู่มาด้วยกันลำบากยากจน ในหาที่ไม่พังที่รักยาทนหนุนต่างชายจนจนแต่อดทนสู้เพื่อนา จบคำต่างผู้บทบางบางที่ว่าด้วยสัตย์ซื่อจะเมื่อดันแทนเร็วหักลายว่าเพื่อนอายขั้นเมนเพพังสิขันไปแทนที่แม่เพียงพกปองทางสนองอภัยพันบอกวันหาที่ท่านเรื่องเขามาเว้าสู่ฟังเมื่อพระองค์พระรามเดินทางจากพระรามติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวหาตั้งใจให้ทนทานจนพบความกระสมใจแต่ออกนั้นต้นงามดูสวยงามมีไหมใหญ่พระรามพักตั้งในใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยสีดาผู้ที่รักก็นอนตักจนนิ่งเฉยลาตีจะล่วงเลยสูงฟ้าสางสว่างมารักมาเป็นลูกคงเห็นนางคงยิงสงสารเห็นท่านอนนานทางจะปลูกนางช่างเกรงใจที่ท่านนอนคิดถึงฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใดเก็บเอาไว้บางทาง เป็นพระบุญไว้ขับใหญ่เหลือมันเล็กน้อยเดี๋ยวนี้เจ้ามาเสื้อมลาที่วานิทานเสื้อมลาที่วานิทานจะปั่นโอรังหักสีดาหน่อยเข้าตาจอยเดือฟ้าสนุกปีสิขึ้นฟ้าตุกน้องอุ้มบุญตายนอนน้องนอนน้องเอ๋ยจะได้อาวรณ์อย่าอ่อนอ่อนอย่าอ่อนให้มีปัญหาสู้เธอน้องพระองค์ท่านสร้างเรามาผู้บนนำพาชาติหน้าจะไม่ห่างกัน สวรรค์นั้นมีในที่ขอใจไว้ก่อนคำพูดจะคำบนสูงคำบ่ข้าได้บ่ได้ห่วงใครฮักแต่เดือจะแห่งแห่งจะลาน้องสมัยรักอาสาน้อง อย่ามองหัวใจ หามี อาย
พี่น้องที่มีความรักค่ะค่ะนี่ถือว่าจบตัวเต็มในกันอีกสักครู่พบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากทีมงานคำผุนร่วมมิตรค่ะเพลงแซงฮัสดินทรงห้องสุขพี่น้องค่ะ
ขอบคุณป้าอิ๋วด้วยนะครับผม เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เธอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียโซซาโซ เซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเปก็ไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้ใจที่เส้นดำย้ำเตือนหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไปฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยินสาวใดเอินไม่เหมือนใจอะไรป่าคนหัวใจมานยาจะนายมา มุ่งสู่งานลูกเดียว ไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิง ในเมืองไทยขอเห็นให้แต่แน่เท่านั้น นอกไปจากนี้มิใช่หัวใจเหยียบยัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวลารอยจะตรากตรำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ้อยคือแต่งานรักแต่งานไม่เลื่อนลอย อย่าไปบ่อยให้คุณคนใจดำเพื่อใจยังอีทำงานเพื่อเมืองคนที่มีหักแท้ก็เฮานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนในหมอนนุ่นนุ่นตาว่าเวลาเศร้าอักรักใจมา
แดนเซอร์ยังไม่ออกครับ
กัน เพราะพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงตัวผู้หญิงดอกนะ แต่เพราะความมันอยากจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม เอาหัวใจผมเกินจำซื้อพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อใดจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจตัวเราทำงานหรือเปล่านั้นตังจะไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นถูกหลักลวงน้ำตาหลวงยังเคยควงน้ำสาวขอทำงานในลืมตา เรื่องผู้สาวสีเศร้าไว้ ขอบคุณกำลังใจครับผม
ก็ได้รางวัลน้ำหมูข่อยได้ขนมก็ดีใจแล้วละว่า
คือหลายๆข้อมูล
ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาน้ำข่อยเด้อเด้อ ขายกล่องละร้อยเท่านั้นล่ะ
เสียงประมือเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณความหักความเมตตาที่พี่น้องมอบให้ลูกหลานคำพุนรวมมิตรในคำขึ้นนี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกที่เสร็จภารกิจการงานจากทางบ้านแล้วค่ะ
ครับผม
เข้ามามวลกับลูกหลานคำพุนรวมมิตรนะคะให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมลูกหลานคำพุนรวมมิตรตลอดคำขึ้นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ